ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เก้าร้อยห้าสิบห้า ตอน หลวงปู่สวงบอกให้ขายเครื่องมือทำมาหากิน นับว่าเป็นความโชคดีของลุงบุญเลิศที่ได้ติดตามหลวงปู่สวงไปธุดงค์ในที่ต่างๆและยังได้เห็นบารมีของหลวงปู่สวงที่ขนาดเทวดายังมาถวายข้าวทิพย์ การเดินป่าในแต่ละครั้ง หากมีการติดตามไปด้วยจะสังเกตได้ว่าหลวงปู่จะแฝงไปด้วยคำสอนและบททดสอบอยู่เสมอซึ่งหลวงปู่จะพิจารณาตามแต่บุคคลว่าท่านควรจะสอนหรือควรให้เห็นสิ่งใด เหมือนดังการที่หลวงปู่พาไปเจอถ้ำที่เต็มไปด้วยเพชรนิลจินดานั้น เจ๊ติ๋วเองหลวงปู่ก็เคยพาไปแล้ว และในครั้งนี้ที่หลวงปู่ได้บาตรใบใหญ่มาจากในถ้ำที่เต็มไปด้วยสมบัติมากมายนั้นหลวงปู่จะให้ลุงบุญเลิศได้มองเห็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าเหล่านั้นหรือไม่เรามาฟังลุงบุญเลิศเล่ากันต่อเลยครับ
ผมคิดว่าหลวงปู่เข้าไปนี่เห็นเพชรพลอยเห็นเงินทองเยอะแยะท่านไม่เคยเอาหรอก
อืมแล้วลุงบุญเลิศเห็นไหมน่ะเห็นไหม
เออ ไม่เห็นเลย
อ๋อไม่เห็นอ๋อ
<laughs> ถ้าเห็นผมก็โกยเอาหมดเลย
อ้าวเหรอมันแล้วไม่กลัวเหรอผมยังไม่กล้าถ้าผมเห็นก็ไม่กล้านะไปกับหลวงปู่ผมไม่กล้า
โอ้ยเห็นไปกับหลวงปู่อย่าไปกลัวอะไรนอนก็นอนกับท่านกอดขาท่านทุกคืนนะ
<laughs>
ผมนอนนี่ไม่ได้นอนห่างเลยนะนอนกอดขาขาน่ะ
เหรอ
หลับ
อืม หลวงหลวงปู่ไม่ยันเอาเหรอ
<laughs> โอ้ยมันเป็น มันเป็นเรื่องหลายอย่างนะหลวงป
อืม
ู่บางทีเขาไปจับหนู มาเขาย่างเรายัง กลัวเลยแต่หลวงปู่ยื่นมาให้กินก็ต้องกิน
หนูนาเหรอ
หนูนาหนูตัวเล็กๆอ่ะไม่ใช่หนูใหญ่นั่น
เออ เออ โอ้ แล้วเป็นไงกิน
ท่านย่างเราก็นั่งดูอยู่
แล้วหลวงปู่ย่างเองเลยเหรอ
หลวงปู่ย่างเอง
โอ้โห
เขาไม่มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกท่านจะพรางตาเราไง
อืม
เออท่านว่าเราจะเชื่อท่านไหม
อืม
ท่านท่านหักออกมาให้กินก็ต้องกินด้วย
อืม
เออ
อืม
เอาคิดดูว่า มีวันหนึ่งมาอยู่ไอ้นั่นน่ะอยู่ไอ้ ไอ้เขื่อนลำตะคองอ่ะที่ชลประทานจะออกไปไอ้
ที่
ชลประทานที่ออกไปสี่คิ้วเห็นไหมไอ้ทาง
อ๋ออ๋อครับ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 อืม
อ่าผมไปนอนกับท่านอยู่นั้นแหละ มีคืนหนึ่งท่านลุกขึ้นท่านเอาหลวงปู่เขาเออเขาจะไม่ไม่ให้ใครรู้นะเขาเขาจะเอาเสียมไปขุดแล้วเขาเออเขาจะถม
อ่าฮะ ครับ
มีคืนนั้น แต่ท่านไปเออท่านเรียกผมไปด้วย
เหรอ
เออจับมือดิ้นไม่ได้เลยนะเราไม่อยากไปเราสกปรกแบบพูดกันง่ายซะ
เออ อ้าว อืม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 
เออเราดิ้นไม่ออกเลยพอท่านอือเสร็จแล้วท่านเอามือผมไปเช็ดก้นท่านน่ะ
อ้าว
นี่เรื่องจริงให้ผมตายสิ
เออ
ผมว่ามันสกปรกผมไปล้างออกอ่ะ
เออ
<laughs> นั่นแหละใครๆก็อยากได้อือท่านแต่ผมก็ไม่เอาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่เออแต่ว่าเราก็มันก็เสียวๆอะนะครั้งแรกอะนะเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียวมันสกปรกเว้ยผมไม่ใช่ไม่ผมไม่ใช่ว่าจะไปเอาอยากได้อย่างนั้น
ใช่
อยากได้อะไรขอหลวงปู่ก็ให้หมดอ่ะ
อืม อืม
แต่เราไม่เอาขนาดหวยนี่ผมยังไม่เอาเลยไม่เคยขอเลย
อืม
อืม
แล้วแล้วเป็นไงแล้วโดนที่ไปล้างแล้วเป็นไงมันมีกลิ่นมีอะไรไหมล่ะ
มีแต่ท่าน ก็ ก็ไม่เป็นไรก็ ปกติดีนะก็หมายความว่าท่านทำแบบนั้นน่ะเอ้าคิดดูท่านรักขนาดไหน
เนอะ เออลองใจอ่ะ
เออทุกอย่างเออ <laughs> มันก็อย่างนั้นนี่นี่เรื่องนี้มีแต่
มีมีกลิ่นไหมล่ะมีกลิ่นไหม
ไม่ไม่มีไม่มี
เหรอ
มันพูดก็พูดนะมันเหมือนขี้กระต่ายนะก้อนเล็กๆนะ
อ๋อเหรอ
เออมันติดมือออกมา <laughs> เพราะว่าติดตามท่านไปนะ
อ๋อ
ท่านให้ทุกอย่างอยากได้อะไรท่านแสดงให้เห็นหมดอ่ะนะ แต่คนอื่นนี่จ้างก็ไม่เห็น
อืม
ไม่พูดด้วยไม่คุยด้วย
อืม
ผมไม่เคยเห็นว่ามีใครมาท่านจะพูดด้วยคุยด้วยนะไม่ไม่มีมาก็มาก็รู้ท่านรู้อยู่มานะนั่งอย่างนั้นแหละแต่ไม่เคยคุยด้วยไม่เคยพูด
อ่าแล้วเวลาพูดกับเอ่อลุงบุญเลิศนะท่านพูดภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาไทยเรานี่แหละ
ภาษาไทยนี่เหรอ
เออไอ้ท่านพูดทุกอย่าง
อืม เหรอ
ท่าน โอ้ยท่านรู้จักทุกภาษานั่นแหละ
อืม
ท่าน ก็รู้ว่าท่านสำเร็จแล้วเก่งแล้วนะถึงอยากไป
อื
ไปด้วย
ม
ติดตาม ท่านว่าอะไรเราก็ฟังเห็นไหมขนาดรถแบ็คโฮรถแทรกเตอร์ผมท่านบอกให้ขายไป ให้เขาไปแล้วผมก็ต้องขายเห็นไหม
อืม ตอนนั้นขายที่ลุงบุญเลิศขายทั้งหมดนั้นได้เงินประมาณเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ประมาณ
กว่าที่ลุงบุญเลิศได้ติดตามหลวงปู่สวงได้นั้น ต้องใช้เวลาและความพยายามอยู่ไม่น้อยทีเดียว หรือว่าหลวงปู่ต้องการจะทดสอบความตั้งใจจริง แต่เชื่อเถอะว่าหลวงปู่สวงท่านรู้จิตใจของทุกคนที่เข้าไปกราบท่าน เพียงแต่ว่าหลวงปู่จะใช้ความสงบนิ่งเฉยแม้บางครั้งหลวงปู่จะรู้ว่า พวกเขาเข้ามาเพื่อหวังจะทดสอบหรือหวังผลประโยชน์ แต่หลวงปู่ก็ไม่ว่าอะไร แถมยังพยายามสอนพวกเขาจากการกระทำ คนไหนมีบุญวาสนาก็จะรับรู้ในสิ่งที่หลวงปู่สื่อได้ ในคลิปหน้า เรามาติดตามเรื่องราวของลุงบุญเลิศกันต่อว่าทำไมหลวงปู่สวงถึงบอกให้ลุงบุญเลิศขายเครื่องมือที่ใช้ทำมาหากินทั้งหมด แล้วลุงบุญเลิศจะยอมทำตามที่หลวงปู่บอกด้วยการขายเครื่องมือที่ใช้ในการทำมาหาเลี้ยงครอบครัวหรือไม่ พลาดไม่ได้ในคลิปหน้า อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ